สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวตัว Steam Deck นะคะ ว่าซื้อมาแล้วอะรู้สึกว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มอะไรยังไงเนาะ ก็ Steam Deck ตอนนี้เนี่ยนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 20,000 ต้นๆนะคะ ไปจนถึง 20,000 ปลายๆ ก็ขึ้นอยู่กับว่ารุ่นหรือว่าเมมหรือร้านหรืออะไรเงี้ยค่ะที่เราเลือก ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยมันยังไม่มีศูนย์ที่ไทยเนาะ เวลาซื้อเนี่ยก็จะต้องรับความเสี่ยงในเรื่องของการที่แบบเครื่องมีปัญหาหรือเกิดอะไรขึ้น เวลาส่งซ่อมอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องมีการเสียค่าส่งหรือว่าอะไรที่แบบต้องไปถึงต่างประเทศที่เราซื้อมานะคะ ซึ่งการประกันอ่ะมันก็จะประกันอยู่ในที่ตัวเครื่องก็คือตัวประเทศของที่จำหน่ายเลย จะไม่ได้มีศูนย์ไทยรองรับตรงนี้นะคะ ซึ่งค่าส่งบอกว่าก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันอย่างตัวเนี้ยเป็นเครื่องของอเมริกาเนาะ ค่าส่งก็อยู่ที่ประมาณสัก 1,000-2,000 ละว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาคือต้องยอมรับความเสี่ยงของตรงนี้เนาะ แต่ส่วนมากค่ะตามร้านก็จะมีประกันให้เปลี่ยนทันทีหากมีปัญหาภายใน 7 วัน ถ้าเกิน 7 วันไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็ต้องวัดดวงกันเนาะ มา ทีนี้มาพูดถึงตัวเครื่องที่ว่าคุ้มไม่คุ้มเนี่ย คือต้องบอกก่อนว่าตอนซื้อเห็นว่าเกมมันน่าจะเล่นได้หลายเกมเนาะ เพราะว่าเราแบบก็มีเกมใน Steam Deck อะใน Steam อะก็คือเยอะมากอะเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวอันเนี้ยจะเห็นภาพนี่คือเปิดเครื่องให้ดูไปด้วยนะคะ นี่เกมใน Steam Deck เนี่ยถ้าเห็นนะเกมทั้งหมดเนี่ยเกมทั้งหมดมีอยู่ตั้ง200กว่าเกมแต่ถามว่าเกมที่เล่นได้จริงๆกับ Steam Deck อะก่อนหน้าก็ไม่ได้ดูหรอกไม่ได้สังเกตว่าจริงๆแล้วอะเกมไหนเล่นได้เกมไหนเล่นไม่ได้บ้างเนาะพอมาดูปุ๊บเกมที่เล่นได้กับ Steam Deck เหลืออยู่แค่นี่เท่านี้121เกมเนาะส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะไม่ได้หมายความว่าเล่นไม่ได้เลยเนาะก็จะมีทั้งส่วนที่เล่นได้แต่ว่าไม่ค่อย smooth เล่นได้ในระดับไหนหรืออะไรยังไงเนี่ยก็จะมีบอกไว้อะอันนี้ก็เลยจะมาเปิดให้ดูเนาะคำว่าเล่นได้เล่นไม่ได้เนี่ยมันยังไงเนาะยกตัวอย่างอันนี้สีเขียวนะเห็นสีเขียวเขียวนี่ไหมสีเขียวเขียวเนี่ยก็คือเกมที่เล่นได้แบบเล่นได้ดี อันนี้เป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยก็คือยังไม่มีข้อมูลว่างั้นเถอะยังไม่มีข้อมูลว่าเล่นได้หรือเปล่าต้องลองเข้าไปเสี่ยงเองอันนี้สีเขียวแล้วก็อันนี้คือเครื่องหมายตกใจอย่างนี้นี่คือเปิดได้แหละแต่การเล่นน่ะ smooth ไหมก็คืออีกเรื่องหนึ่งซึ่งอันนี้ค่ะเข้าไปดูปุ๊บอะก็จะเห็นข้อมูลเกมนี้เนาะเราเข้าไปดูในรายละเอียดเขาก็จะชี้แจงให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างเนาะเช่นอันเนี้ยคุณอาจเข้าถึงฟังก์ชันการทำงานบางอย่างไม่ได้หรือกำหนดค่า control เริ่มต้นคือใช้บางอย่างไม่ได้บางครั้งเกมนี้แสดงเมาส์คีย์บอร์ดไม่ใช่ใน Steam Deck หรือข้อความบางส่วนมีขนาดเล็กอ่านยากก็คือไม่ได้ทำมารองรับได้ 100% ถามว่าเปิดได้ไหมเปิดได้นะคะนี่เดี๋ยวลองเปิดเกมนี้ให้ดูเลยเกมนี้นะคะก็คือเกม No Place Like Home นั่นแหละ ลองเปิดเล่น อันนี้เป็นเกมที่เกี่ยวกับอะไรเอ่ย ทำฟาร์ม ทำฟาร์ม เป็นคล้ายๆเกมทำฟาร์ม ปลูกผักอะไรประมาณนี้เนาะ นะ อันนี้ก็คือโหลดเข้าเกมมานะคะ ถามว่าโหลดเข้าเกมอะแอบใช้เวลานิดนึงเหมือนกันเนาะ ไม่ได้โหลดไวเท่ากับใน PC ก็ต้องรอนิดนึง แต่ก็ไม่ได้นานมากนะ อันนี้เข้าเกม Continue ที่เล่นค้างไว้นะคะ สำหรับเกมที่รองรับเรื่องของ Cloud Save อะ เราก็สามารถเล่นต่อได้เลย มา นี่ เปิดเข้ามาได้นะคะ ภาพเอยเลยเอยเนี่ย คือดีกริบนิ่งเหมือนเล่นใน PC เลย แต่ในเรื่องของ controller อันนี้เกมนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่เล่นไม่ได้เนี่ยมันก็คือนี้นี่ เห็นไหม กดปุ่มขวาเพื่อที่จะหมุนมุมกล้อง หมุนมุมกล้อง หมุนมุมกล้องไปไม่ค่อยได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยคือเท่าที่ลองดูนะ เกมใดๆก็ตามที่มันต้องหมุนมุมกล้องแบบอิสระ โดยที่ให้ player เป็นคน control มุมกล้องอะ่ะ มันจะมีปัญหาเรื่องแบบนี้ ซึ่งบางเกมอ่ะก็ทำออกมาได้ดีนะ หมายถึงการเล่นกับ Steam Deck ก็คือสามารถหมุนได้ดั่งใจว่างั้นเถอะ แต่อย่างเกมนี้คือเป็นตัวอย่างของการที่หมุนไม่ได้ดั่งใจ เห็นไหมหมุนช้า พอมันหมุนช้าเนี่ย มันเดิน มันทำอะไร มันลำบาก เนี่ย อันเนี้ย ถ้าเกม FPS เนี่ยจะมีปัญหาละ ยกตัวอย่างพวกตระกูล Far Cry อะไรเงี้ยเล่นไม่ได้เลยนะ เพราะมันหมุนไม่ได้ดั่งใจอ่ะ อ่ะ อันนี้คือประเด็นหนึ่งนะคะ คือเรื่องนี้แหละ เรื่องเกมที่เป็นพวก FPS เกมที่ใดๆก็ตามที่ต้องใช้การหมุนมุมกล้อง ถ้าคุณเล่นเกมพวกนี้อยู่เนี่ย ต้องเช็คให้ดีก่อนว่ามันเล่นได้หรือเปล่า เนาะ มา ไปดูเกมอื่นกันบ้าง อ่ะ นี่ก็ต้องออกจากเกมนี้ก่อนนะคะ ไปลองดูเกมอื่นกันบ้างอ่ะ อย่างอันเนี้ยถึงแม้จะเขียนว่ามันไม่มีข้อมูลเนาะ ไม่มีข้อมูล ไม่มีข้อมูล แต่ว่าตัวเกมลักษณะของเกมเนี่ย เป็นลักษณะ Visual Novel คือเลือกตอบบทสนทนาเหมือนเราอ่านหนังสืออย่างนั้นแหละ ซึ่งเกมพวกเนี้ย คิดว่านะ คิดว่าไม่มีปัญหาแหละ ส่วนมาก อาจจะมีเรื่องของ เนี่ยอ่านนิดหน่อย เช่น คิด อ่ะ ดูตรงนี้เห็นไหม skip movie ให้เรากด ESC แต่ ESC เนี่ยเราก็ไม่รู้มันต้องกดอะไร ใน Steam Deck เนี่ย คือ controller ไม่รู้ปุ่มไหน มันโชว์ไม่เหมือนกัน ว่างั้นเถอะ ต้องกดมั่วๆเอา ต้องอาศัยการทำความชำนาญ เนาะ อ่ะ อันนี้คือลองให้ดูนะ เกม Visual Novel เห็นไหม โอเคเลยนะ ถือว่า perfect แค่ตรงเนี้ยแหละ อันเนี้ย controller อ่ะ ดูใกล้ๆ พอจะเห็นไหม มันจะแบบปุ่มการควบคุมอ่ะ มันยังเป็นคีย์บอร์ดอยู่ มันไม่ได้ปรับมาเป็น Steam Deck ให้เรา เราก็ต้องใส่มั่วเอง แต่ถามว่ามันเล่นได้ไหม มันเล่นได้นะ ตัวหนังสือเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย คือทุกอย่างคือเนียนกริบ เกมพวกเนี้ย เล่นได้ คิดว่าเล่นได้ 100% มา ออก ไปดูเกม เมื่อกี้คือพวกแบบแนว FPS หมุนมุมกล้องเนาะ ที่แบบ คิดว่าไม่น่าได้ ไม่น่ารอดเนี่ย แต่บางเกมก็รอดนะ นี่อ่ะ นี่ อันนี้คาตามารินะ คาตามาริเนี่ยก็เป็นเกมหมุนที่ต้องใช้ มุมกล้องเหมือนกัน แต่ว่าก็คือ ตัวระบบของเกมอ่ะ เขาก็ปรับให้มันใช้งานได้ มา เดี๋ยวลองเปิด โหลดนาน โหลดนานนิดนึง ระหว่างโหลดก็อ่ะ ดูปุ่มเปิ่มอะไร การจับอะไรเงี้ยเนาะ ก็ดูถนัดมือดีนะคะ สำหรับผู้หญิงก็เล่นได้เหมือนกัน ใหญ่แล้วก็หนักไปนิดนึงแหละ เอาจริงๆอ่ะ ไม่เหมาะเท่าไหร่นะ กับการที่แบบพกพาเล่นบนรถเมล์อะไรเงี้ย มันแอบลำบากนิดนึงอ่ะ แต่ถ้าแบบไปที่อื่นนั่งรถเล่นอะไรเงี้ย โอเค อ่ะ โอเค เกมนี้เนี่ย มันจะใช้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าคนรู้จักนะ มันจะใช้ไอ้เนี่ย ไอ้ controller ไอ้ตรงเนี้ย แบบ สองมือเลย เพื่อที่จะกลิ้งไอ้ลูกๆเนี้ย นี่เดี๋ยวเราลองกลิ้งให้ดู ตัวอย่างนะคะ เกมที่เขาบอกว่าเล่นได้ 100% มันก็เล่นได้จริงๆนะ คือต้องบอกว่าเขาก็ทำมาให้แบบ เล่นได้จริงๆอ่ะ เริ่มนะ เห็นไหม หมุนซ้าย หมุนขวา แล้วก็ สลับ มันก็ประมาณนี้ แต่เอาจริงๆอ่ะ มันก็ไม่ได้เหมือนมุมกล้องอิสระขนาดนั้นเนาะ มันต้องอาศัยกดแบบแค่เดินหน้ากับหลังหันอะไรเงี้ย อ่ะ โอเค พวกเนี้ยคิดว่าไม่มีปัญหา แต่ถ้าอิสระแบบ อิสระร้อยเลยอ่ะ อิสระแบบ 100% ต้องแบบหมุนเองขนาดนั้นอะ คิดว่าไม่รอดนะ ไปดูเกมอื่นกันบ้าง นี่ เอาไหนก่อนดีอะ ระหว่าง Resident Evil เนี่ย ในเกมดังอะ กับพวก RPG เนี่ย พวก RPG ส่วนมากอะเล่นได้ อ่ะ เนี่ย สองเกมเนี่ย คือเล่นได้ ก็ไม่น่าแปลกใจว่ามันเล่นได้ เพราะว่าในส่วนของมุมกล้องเอยอะไรเอย มันไม่ได้ต้องแบบ control เยอะขนาดนั้น เดี๋ยวลองให้ดูนิดนึงเลยละกันนะ นี่ อยากบอกว่าจริงๆ touch อย่างนี้ได้ด้วยนะ ใช้นิ้วจิ้มอย่างนี้ได้ด้วยนะ เห็นไหม ใช้นิ้วจิ้มได้ด้วยนะ ภาพสวยกริบเลยนะ เอาจริงคือกล้องถ่ายผ่านมือถือเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่าไม่อยากให้แสงมันสะท้อนแบบไปมาไง แต่ว่าถ้าแบบดูด้วยตัวเองอะ เฮ้ย ภาพมันสวยจริงนะ ไอ้เครื่องเนี้ย สบายตาแบบเล่นแบบเพลินเลยอะ แล้วจะบอกว่าความคุ้มมีอย่างหนึ่งอะมันเอาไปเปิดอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะ คือเราสามารถที่จะดูหนังได้ด้วยนะ สมมุติลงแอปพลิเคชันอะไรเงี้ย แล้วดูหนังอะคือสำหรับคนที่แบบซื้อไปแล้วไม่คิดว่าเราจะเล่นเกมอย่างเดียว คือมันไม่ใช่เครื่องเล่นเกมอย่างเดียว มันเป็นเครื่องคล้ายๆแบบอารมณ์แท็บเล็ตโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยแหละ ที่มันก็เอาไว้ดูหนังเอาอะไรได้ด้วย ด้วยแบบจอแล้วจอมันใหญ่อะดูนิ้วเราดินะจอมันใหญ่อะมันดูหนังมันก็สบายตานะ เอาจริงปรับความสว่างปรับนู่นปรับนี่อันนี้เอาดู gameplay มาถึงแล้วเห็นไหมอันนี้หมุนมุมกล้องเหมือนกันนะ หมุนมุมกล้องเหมือนกันแต่เนียนเว้ย คือเนียน แต่ถามว่ามันจะเนียนได้แบบหุย ถ้ากรณี FPS แล้วมันก็ยังไม่รอดอยู่ดีว่ะแกจริงเนี่ย ถ้าเกิดต้องเป็นเกมจริงๆอ่ะ ฉันว่ามันก็ยังไม่รอด มันก็ยังแอบไม่เนียนอ่ะแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่เกม FPS ไง เป็นเกม RPG มันก็แบบโอเค เล่นชิลดูดิโหยมันเลยอ่ะเนี้ยจริงเกมแนวเนี้ยคือเล่นได้ คือถ้าใครเล่นเกมแนวนี้แล้วคิดว่าจะซื้อซื้อเลยค่ะ ไปดูอันสุดท้ายคือเมื่อกี้ที่บอก Resident Evil วันก่อนอะซื้อมันมาทุกภาคเลยไง มันแถมมันแบบมี bundle แบบราคาคุ้มอะซื้อได้ยันภาค Village อะก็เลยซื้อมาทั้งที่ความจริงอะกลัวผีนะ แล้วก็เล่นอะไรแบบนี้ไม่ค่อยได้เลยเมื่อก่อนสมัยเล่นเพลย์นี่แบบแอบเคว้งจอยอะแล้วก็ไม่ก็แบบให้เพื่อนมานั่งแบบเล่นให้เราก็เป็นคนดูอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็แบบซื้อมาก่อน ของมันต้องมี บางทีเราแบบ ถ้าเราไม่มีมันแบบยังไงไม่รู้เนาะมีอุ่นใจไว้ก่อนเล่นไม่เล่นเดี๋ยวว่ากัน เมื่อกี้คืออะไรนะ Puzzle ไปแล้ว RPG ไปแล้ว แล้วก็เกมที่แบบต้องใช้หมุนมุมกล้อง First Person ก็คือไปแล้ว อันนี้คือลองเป็นพวกเกมแบบประมาณแนวอย่างนี้ดูบ้างนะ ของ Resident Evil ก็คือแบบเล่นได้ดีบน Steam เลย ถ้าใครเล่นเกมตระกูลนี้เนี่ยก็น่าจะคุ้มนะ กดเล่งเลยเกตปุ่มข้างบนนี้นี่ก็คือ Start นั่นแหละ นี่ก็คือ Select อันนี้ก็คือเข้าเมนู Steam แอบร้อนเหมือนกันเนี่ยอ่ะ เก็บของค่ะ นี่ก็โอเคนะ ดูดิ controller วิ่ง เดิน มุมกล้อง ก็เล่นได้ละกัน แต่ถามว่ามันอาจจะช้านิดนึงไหม ก็แอบช้านิดนึง control แบบอันเนี้ย action อะเรียกว่าอะไร movement เหรอแต่มันก็เล่นได้นะ มันไม่แย่เลย มันดีกว่าไอ้แบบ ก็ดีกว่าแบบ PSP อะไรสมัยก่อนอะอ่ะ มาโอเคค่ะ ก็ประมาณนี้แหละที่อยากจะลองให้ดูว่าตัวอย่างโดยพิจารณา เรียกว่าตอนซื้ออะต้องพิจารณาเอาแล้วกัน โดยการเข้าไปดูเกมของตัวเองอะที่มีเยอะๆเนี่ยมันมีกี่เกมที่เล่นได้อ่ะไหนๆก็ไหนเราลองเลื่อนให้นิดนึงเนาะจากคลังเกมของเราเองเนี่ย300กว่าเกมเกมที่เล่นได้ดีบน Steam Deck เนี่ยมีอะไรบ้างนี่อ่ะเห็นไหม Alien Ark Survival นู่นนี่นี่อ่ะคือส่วนมากเราจะมีแต่เกมปัญญาอ่อนนะ <laughs> นี่ Resident Evil เห็นไหม Village นี่เล่นได้นะนี่ Witcher นะคะ เล่นได้นะคะในขณะที่เกมมาดูเกมทั้งหมดเนี่ย เกมทั้งหมดเนี่ยบางอันเนี่ยไหนดูซิมีอะไรเปิดให้ดูได้บ้างเนาะเดี๋ยวลองไล่ๆดูนิดนึงแล้วกันมีเกม RPG นะนี่โดเรมอนโดเรมอนทำไมเล่นไม่ได้ไหนดูซิเขาเขียนว่ายังไงเนาะจิ้มได้นะคะใช้ทัชสกรีนยกตัวอย่างให้ดูนี่อ๋อการกรอกข้อความจำเป็นต้องเลือกใช้คีย์บอร์ดบนหน้าจออ๋ออันนี้คือจริงๆอันนี้ถือว่าเล่นได้นะอันนี้ถือว่าไม่ได้มีปัญหาก็คือแค่แบบต้องเหมือนเรียกคีย์บอร์ดในเกมขึ้นในเกม Steam Deck เนี่ยขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ ซึ่งมันจะมีแหละมันจะมีให้เราทำได้มันแค่ไม่สะดวกเฉยๆเขาก็เลยแบบแบบเรียกว่าอะไรจริงใจกับเรามันไม่ได้ 100% ขนาดนั้นเนาะมาดูนี่Fallout เล่นได้นะคะ Fallout มาดูนี่ซีรีส์ Far Cry นี่ซีรีส์ Far Cry นี่แทบแบบนี่ไม่รองรับเลยจ้านี่เห็นไหมคะซีรีส์ Far Cry นี่ไม่รองรับเลยหรือเล่นไม่ได้เลยนี่เขาก็บอกตามตรงเลยนะ Far Cry 5 นะคะ Far Cry 3 น่าจะแบบเป็นอันที่สนุกสุดแล้วก็ได้รับคำชมที่สุดเลยแหละ Far Cry 3 นี่บางครั้งนี่ก็เหมือนกับเมื่อกี้เลยเหมือน No Place Like Home เลยเนาะก็คือเรียกว่าไม่สมบูรณ์แล้วกันอาจจะเข้าไปวิ่งเล่นอะไรได้เฉยแต่ทำภารกิจทำอะไรไม่ค่อย work นี่เปิดให้ดูนะคะสักนิดนึงเผื่อมีใครเห็นว่าเกมไหนเนาะเนี่ยที่แบบเล็งๆไว้อยู่ว่าจะเอามาเล่นเกมอะไรก่อนนี่อันนี้ได้นะคะพวกเกมแนววางแผนเดินกระดานอะไรอย่างนี้ได้เนาะนี่ขนาดนี้ยังได้เลยนะเนี่ยฮะShadow of War Shadow of Mordor นี่ก็ได้เนาะ Monster Hunter Monster Hunter นี่ได้นะคะดูดิ ถึงแม้จะเป็นเกมใช้มุมกล้องแต่ได้นะคะได้ Monster Hunter นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต้อง ลองดูเอาเนาะ Planet Zoo Planet Zoo Planet Zoo รายละเอียดนี่ก็อาจจะมีเรื่องของข้อความมีเรื่องของคีย์บอร์ดอะไรอย่างนี้นิดนึงเนาะ ก็ถือว่าเล่นได้แล้วกันอย่างนี้อ่ะ ประมาณนี้นี่มีใครเล็งอะไรอยู่ไหมคะ ก็ขอสรุปแล้วกันเนาะว่าเราต้องดูอะดูเกมที่เรามีอยู่อะ แล้วก็คิดว่ามันดีไม่ดียังไง เล่นได้ไม่ได้คุ้มไม่คุ้มเนี้ยสำหรับส่วนตัวก็คิดว่าคุ้มค่ะ ด้วยราคานี้แล้วก็ด้วยสภาพของที่โอเคเราโชคดีด้วยแหละได้ของที่แบบ เปิดได้ปกติไม่ได้มีปัญหาต้องเคลมหรือต้องอะไรเนาะอุปกรณ์ที่ให้มาก็จัดว่าครบสายชาร์จอะไรที่ได้มาเนี่ยลองเช็คกันให้ดีๆด้วยเนาะว่ามันเป็น ปลั๊กรูปแบบไหน อย่างอันที่ได้มาเนี่ยเป็นปลั๊กแบบ เสียบได้เลยเนาะก็ก่อนซื้อต้องถามดีๆว่าเราจะได้ปลั๊กแบบไหนถ้าเกิดเป็นปลั๊กที่มันไม่ได้อะก็ต้องมีหม้อแปลงแปลงเนาะระวังมันบึ้มเนาะ ค่ะก็ประมาณนี้ใครมีอะไรอยากรู้เนี่ยถามเพิ่มเติมได้เลยเนาะเดี๋ยวจะมา ต่อในรอบหน้าละกันนะคะขอบคุณค่ะ